หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมหาอดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับวัดทบาวัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ คุ้มต้นยางใหญ่นะครับนี่ เด้อนะครับนี่อ่านตามป้ายนี่นะครับนี่ รอความพร้อมของคณะสงฆ์นะครับวันนี้พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับผู้ช่วยเจ้าวาดวัดบ้านเก่าบ่อนะครับอาจารย์ใหญ่ห้องกรรมฐานนะครับนำพาลูกศิษย์ลูกหาจากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่อแห่งนี้นะครับออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ อากาศหนาวๆนะครับขออนุญาตนะครับนี่ เย็นหูนะครับไม่รู้เป็นยังไงต้องเอา <laughs> หมวกมาคลุมไว้นะครับ <laughs> เด้อนะครับ เย็นจ้อยๆเลยนะครับไม่รู้ว่าที่อื่นจะเย็นเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ผู้ใดรับชมอยู่ที่ไหนรายงานอากาศด้วยนะครับกี่องศานะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานปฏิบัติธรรมนะครับ วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับอากาศหนาวเหลือเกินนะครับ มาปีไหนก็จะหนาวแบบนี้ทุกปีนะครับแต่ว่ายังไม่มีฝนนะครับ มีเฉพาะหนาวฝนยังไม่มีนะครับ ประกาศไปถึงทวยเทพเทวดาเด้อยังไม่ครบสามฤดูนะครับ มีเฉพาะฤดูหนาวฤดูร้อนก็มีบ้างหน่อยๆนะครับนี่ ขาดฤดูฝนนะครับ เอามามือใดครับนี่ หลวงพ่อพลนะครับ หัวหน้าทีม ธรรมยาตรานะครับเดินทางมาถึงแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ผู้ใดรับชมอยู่ที่ไหนพิมพ์บอกด้วยนะครับจะได้รู้นะครับนี่ พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับออกรับบิณฑบาตนะครับนี่ เรียงตามอายุนะครับอายุมากจะอยู่ด้านหน้านะครับอายุน้อยๆจะอยู่ด้านหลังนะครับนี่ <laughs> แซวหลวงปู่โมดแล้วนะครับนี่ <laughs> หลวงปู่โมดขันตีนะครับ ครูบาอาจารย์ที่มาร่วมชะตากรรมนะครับประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดศรีสงครามบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามแห่งนี้นะครับนี่ เด้อไม่รู้ว่าปีหน้านะครับจะมีโอกาสได้มา ร่วมสร้างบารมีแบบนี้อีกไหมนะครับขออนุญาตเก็บภาพไว้นะครับ และญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ ใส่บาตรก่อนได้บุญก่อนนะครับได้บุญแต่เช้าๆนะครับนี่ เด้อนะครับ คุ้มต้นยางใหญ่นะครับตามป้ายที่ติดไว้นี่นะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตนะครับนี่ นี่นะครับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านปฏิรูปนะครับรูปสุดท้ายนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะโยมแม่เด้อ
จ้า
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง เด้อขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
สาธุสาธุค่ะ
ร้อยปีนี่ก็พอแล้วเนาะ สองร้อยปีนี่เอาไว้แล้ว นะครับก็มีมีเตานะครับที่สามารถ ยืนหยัดได้สองร้อยกว่าปีนะครับ แต่ว่าคนเรานี่ยากเหลือเกินนะครับ ร้อยยี่สิบปีนี่ก็ถือว่ามากแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยม บ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับนี่ในช่วงงานปฏิบัติธรรมนะครับ โยมก็จะใส่บาตรแบบนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ นะครับนี่ นะครับฤดูหนาวมีแล้วนะครับขาดแต่ฤดูฝนนะครับไม่รู้ว่าทวยเทพเทวดา จะโปรยสายฝนลงมาหรือเปล่านะครับ ยังไม่ครบฤดูนะครับประชาสัมพันธ์ไปถึงทวยเทพเทวดาเด้อนะครับ ฤดูหนาวก็มีแล้วนะครับฤดูร้อนก็มีแล้วขาดแต่ฤดูฝนนะครับ เด้อนะครับครูบาอาจารย์ <laughs> รูปที่ได้อยู่กุฏิก็พอว่าอยู่นะครับแต่รูปที่กางเต็นท์นะครับ คงจะไม่ว่าด้วยนะครับนี่ แปดสิบเท่าใดก็คือลืมหมดได้นี่ แปดสิบหกเนาะสองร้อยปีเด้อ
จ้า
สองร้อยปีทุกคนทุกคนเด้อ
มันบ่ไหวปานใดบ่เนี่ยพ่อเอ้ยคันปานนั้น
เอาเอาเครื่องเอาเครื่องหนึ่งก็พอเนาะ นะครับขอให้อายุยืนยาวคนละสองร้อยปีสองร้อยปีห้ามเจ็บห้ามป่วยห้ามไข้เด้อ
สาธุ
อืม เอาไว้ไว้ก่อนรถเนาะเพื่อไว้เนาะ นะครับไม่เจ็บไม่ไข้ก็ถือว่าเป็นบุญมากแล้วนะครับ มี ที่กล่าวไว้ในคำในจุลกรรมวิภังคสูตรนะครับผู้ใด ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาน้อยนะครับอายุจะยืนยาวนะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้ออายุยืนยาวคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ เอาเครื่องนึงก็พอละเนาะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุ สุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อใหญ่เด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง นะครับญาติโยมบ้านท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับ ทำบุญใส่บาตรแต่เช้าๆนะครับขอโทษขออภัยอากาศหนาวนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ เริ่มงานปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่สิบสี่นะครับสิบสี่มกราคมนะครับ ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ อืม บ้านท่าบ่อนะครับจะขึ้นชื่อลือชาเรื่องปลาส้มนะครับ ญาติโยมแถวนี้จะทำปลาส้มขายนะครับ ปลาส้มโด่งดังนะครับปลาส้มสร้อย นะครับส้มไข่ปลานะครับ ส้มไส้ ปลานะครับนี่ เออ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
เอาแต่อยู่ดีมีแฮงค่ะหน่อย
ให้ผู้เว้านี่แหล้ว
โอ้ผู้เว้าคือสิบ่ไหวปานนั้นดอก <laughs> ให้ผู้อื่นได้อยู่ อืม ผู้มาถ่ายบาตรก็สองร้อยปีสองร้อยปีทุกท่านทุกคนเด้อ <laughs> มากเกินไปก็ไม่ไหวนะครับ <laughs> ประมาณร้อยปีนี่พอทนได้นะครับแต่ว่ามากกว่านั้นคงจะไม่ไหวนะครับ เด้อ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีทุกท่านทุกคนเด้อ <laughs> เบิดเกี่ยงเลยวะ <laughs> สาธุสาธุ สองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อโยมพ่อเด้อ
สองร้อยปีสิเห็นหล่อนเห็นก้อนบ่ได้เนาะ
โอ้จักสิเห็นบ่เห็นแล้วกันสองร้อยปีพุ่น
ตาบ่เห็นหุ่ง
<laughs> แต่วางร้อยนี่ก็ยากอยู่เด้นี่ บ้านเฮาสิมีจักคนผู้ใดร้อยปีบ่มีเด้
นอกจากสิหลง
อย่างหลายก็แปดสิบกว่าเก้าสิบ
จะหลงหลงมื้อเกิดบ่จักไปแจ้งมื้อเกิด <laughs> ว่าแต่ของอายุหลายแล้ว
ยัง แต่ว่าเก้าสิบสิมีแน่อยู่ดอกแต่ว่าน้อยคัก
ครับ น้อยแล้วเขามื้อนี้
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับบ้านท่าบ่อนะครับนี่
ไปเบิดแล้ว
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
สาธุ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเนี่ย สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สาธุ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับญาติโยมบ้านท่าบ่อ อำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเด้อ นะครับมาปฏิบัติธรรมด้วยกันเจ็ดสิบกว่ารูปนะครับ โยมแม่ขาวแม่ชีนี่ประมาณ สามสิบกว่าชีวิตนะครับ <coughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเนื้อโยมพอเด้อ นี่นะครับญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ แต่ละคนนี่รวมอายุกันแล้วนี่คงจะประมาณสองร้อยกว่าปีอยู่นะครับนี่ <laughs> สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงอายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปี สาธุสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ นะครับแซวแต่โยมเรื่อยนะครับให้อายุยืนยาวสองร้อยปีนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าไม่ถึงขนาดนั้นก็ลดลงมานะครับร้อยปีนะครับ ลดสารพัดประโยชน์อีดีแล้วนี่เนาะ ถึงผ้านางผ้ายางเนาะ
ย่างก็ได้อยู่
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
ปล่อยเท้าไปย่างไป
นะครับส่วนมากก็เป็นผู้สูงวัยนะครับมาทำบุญใส่บาตรเช้าๆนะครับนี่ โยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับนี่ขอให้สุขภาพแข็งแรงแข็งแรง อายุยืนยาวนานคนละสองร้อยปีสองร้อยปีเด้อ
เย็นอยู่ได้เนาะน้ำมันออกน้ำหมอกโลกนี้เนาะ
<laughs> แต่ว่าคือบ่มีฝนแน่คือมีแต่หนาวเนาะว่าซั่น
อยู่ฝนแห่งนั้นหนาวกว่านี้ได้
<laughs> สาธุ
บิณฑบาตบ่ได้ได้ถ้าฝน
<laughs> นะครับมีแต่หนาวนะครับน่าจะมีฝนบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ <laughs> ไม่รู้ครูบาอาจารย์จะอยู่ได้หรือเปล่าถ้ามีฝนนะครับนี่แค่หนาวก็ขนาดนี้แล้วนะครับนี่ โอ้มีทีมงานผู้เดียวเนี่ยผู้ไทยบัตร
โอ้ย
สาธุสาธุสุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรงบุญผู้เดียวคือคักเลย